สวดมนต์วันที่ห้า ยี่สิบห้า สิบเอ็ด หกเจ็ด นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ข้าพเจ้านายบรรทัดแสงเพชรขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา และอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะ ในบทสวด อย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ สมันตาจักกวาเลสุ อัตตลาขันขัจฉันตุเทวตา สัทธัมมังมนุสลา ชัตทัสสะ สุนันตุ สักขโมขทังสักเขกาเมจะรูเปสิริ สิขระตะเตจันทลิเขวิมาเน ทีเประเถจะคาเมตรุวนะคหะเน เคหะวัตถุมหิเขเต ภุมมาจยันตุเทวา ชละทละวิสเม ยักขะ คันทัพพนาคา ติน ติทันตาสันติเกยังมนุวรจะนังสาทโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวะนะกาโลอะยัมภะทันตา ธัมมัสสวะนะกะโลอะยัมภะทันตา ธัมมัสสวะนะ กาโลอะยัมภะทันตา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ นัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะ โสติเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังสักโขเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทา เอวเมสุตังเอกังสมยังภควาสเกสุ วิหรติกปิลวัตถุสมิงมหาวเน มหตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัญจมเตหิ ภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอะระหันเตหิ ทัสสะหิจะโลกธาตุหิ เทวตาเยปุเยนะสันนิปติตาโหนติ ภะคะวันตังทัสสนายะภิกขุสังกัญจะ อะทะโขจตุนังสะสุทธา วาสกายิกานังเทวานัง เอตถะโหสิ อะยังโขภะคะวาสเกสุ วิหรติกปิละวัตถุสมิงมหาวเน มหตาภิกขุสังเคนะ สัทธิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะ อะระหันเตหิทัสสหิจะโลกธาตุหิ เทวตาเยภุยเยนะสันนิปตตาโหนติ ภะคะวันตังทัสสนายะภิกขุสังกัญจะ ยันนูนะมะยัมปิเยนะภะคะวา เตนุปสังคาเมยามะอุปสังกะมิตวาภะคะวะโต สันติเกปัจเจกคาถาภาเสยามติ อะถะโคตาเทวตา เสยถาปินามะภะละวาปุริโสสัม เมนชิตัง วาพาหังปะสาเลยะปะสาลิตังวาพาหัง สะแมนเชยะเอวะเมวะสุทธาวเสสุเทเวสุ อันตราหิตาภะคะวะโต ปุระโต ปาตุระหังสุ อัทโขตาเทวตาภะคะวันตัง อภิวาเทวตา เอกมันตังอัฏฐังสุ เอกมันตังติตาโขเอกาเทวตา ภะคะวะโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิ มหาสมโยปวนัสสมิงเทวกายา สมาคตา อาคะ ตัมมะอาคะตัมหะอิมังธัมมะ สมะยังทักขิตาเยวะอปรา จิตะสังขันติ อะทะโขอปราเทวตาภะคะวะภะคะวันโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิ ตัตละภิกขโวสมาทหังสุง จิตตัง อัตโนอุชุกะมะกังสุ สารถีวะเนตานิขหัตตวา อิน ทิ อินทิรายินิรักขันติ ปันทิตาติ อะทะโขอปราเทวตาภะคะวะโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิ เชตวาขีลังเชตวาปะลีคัง อินทขีลัง โอหัจจมนะจะมะเนชาเตจารันติสุทธา วิมลาจักขุมตาสุทันตาสุสุสู นาคาติอัทโขอปราเทวตาภะคะวะโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิ เยเกจิพุทธังสรณังคตาเสนะเต คะมินสันติ คะมิสันติอปายะภูมิง ปหายะมนุสสังเทหังเทวกายังปาริปูเรสันติสันติติ อะทะโขภะคะวาภิกขุ หะมันเตสิ เยภุยเยนะภิกขเวทัสสสุโลกธาตุสุ เทวตาสันนิปติตาโหนติตถาตถาคตัง ทัสสนายะภิกขุสังกัญจะเยปิเตภิกขเว อเหสุง อตีตมัทธานังอะระหันโตสัมมาสัมพุทธา เตสัมปิภะคะวันตานัง เอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาอเหสุงเสยถาปิ ไมหังเอตละ หิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัทธานัง อะระหันโต สัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภะคะวันตานัง เอตปรมาเยวะ เทวตาสันนิปติตาภวิสันติ เสยยะถาปิ ไมหัง เอตระหิ อาจิกขิสสมี ภิกขเว เทวกายานัง นามามิ กิตตยิสามิ ภิกขเว เทวกายานัง นามามิ นานามานิ เทสิสามี ภิกขเว เทวกายานัง นามานิตังสุนาถะสาธุกังมนสิกโรธะ ภาสิสมีติ เอวัมพันติพันเตติโขเตภิกขุภควโต ปัจ ปัจจัสโสสุงภควา เอตทะโวจะ สิโลกมนุกัสสมีกัสสมิยัตถิยัตถะภุมมา ตถสิตาเยสิตา คิริ คัพพรังปะหิ ปะหิตัตตาสมาหิตา ปุถู สีหาวะสัตลีนา โลมะหังสา ภิสัมพุโน โอทาตะมนะสาสุทธา วิปัสสันนมะนาลินาวิภาภิโย ปัญจสเตยัตตวาวะเน กาปิลวัฏเวตะโต อามันตยิสัทธาสาวะเกสาสเนละเต เทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถะภิกขโวเตจะ อาตปมะกะรุงสุตวาพุทธัสสะสาสนัง เตสัมปาตุละหุญาณังอมนุสสานะ ทัสสนังอเปเกสตมัทธขุง สหัสสัง อัฏฐสัตตลิงสตังเอเก สหัสสานัง อมนุสสานะมัทธสุงอเปเกนันตะ มัทธขุงทิสาสภา ภุตาอหุงตัญจะสัพพังอภิญญายะวิวัคติคติคตวา นะจักขุมาตะโต อามันตยิสัทธาสาวเกสาสเนละเต เทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถะภิกขโวเยโวหังกิตยิสมิคีระหิ อนุปุพพโส สัตตสหัสสาวะยักขาภุมมา กปิลวัฏฐวา อิติมันโตชุติมันโตวัณณวันโต ยสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวะนัง ชะสหัสสาเหมวตายักขานานัตตวันนิโน อิติมันโตชุติมันโตวัณณวันโตยสสิโนโมทมานาอภิกะมุงภิกขุนังสมิติงวะนัง อิจเจเตโสรสะสหัสสายักขานานัตตวันนิโนอิติมันโตชุติมันโตวัณณวันโต ยสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวะนัง เวสามิตาปัญจสตายักขานานัตตวันนิโนอิติมันโตชุติมันโตวัณณวันโต ยะสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวะนัง กุมพิโลราชขหะคหิโก เวปุลสสะนิเวสนังพโยนังสตะสหัสสังยักขานัง ปายิรุปาสติกุมพิโลราช ขหิโกโสปาคะสมิติงวะนัง ปุริมันจะทีสังราชา ตถรัตโถปัสสาสติคันธพานังอธิปติมหาราชา ยสสิโส ปุตตาปิตัสสะพหะโวอินท นามา มหภลาอิติมันโตชุติมันโตวัณณวันโต ยสสิโนโมทมานาอภิกมุงภิกขุนังสมิติงวะนัง ทักขินันจะทิสังราชาวิรุฬโห วิรุฬโห ตัปปสาสติ กุมพันธานังอธิปติมหาราชายสสิโสปุตตปิตัสสะ พหะโวอินท นามามหภลาอิติมันโตชุติมันโต วัณณมันโตยสสิโนโมทมานาอภิกมุงภิกขุนังสมิติงวะนัง ปัจฉิมันจะทิสังราชา วิรูปโขปสาสตินาคานัง อาธิปติมหาราชายสสะ ยสสิโส ปุตตปิตัสสะพหะโวอินทนามามหภลา อิติมันโตชุติมันโตวัณณวันโตยสสิโนโมทมานา อภิกามุงภิกขุนังสมิติงวะนัง อุตรัญจะทิสังราชากุเวโร ตัปปสาสติยักขานังอธิปติมหาราชายสสิโส ปุตตปิตัสสะภะหะโว อินทนามามหพลาอิติมันโตชุติมันโตวันนะวันโต ยสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวะนัง ปุริมะทิสังทัตตรัตโถทักขิเนนะ วิรุฬหโก ปัจฉิเมนะ วิรูปักโข กุเวโรอุตตรังทิสัง จัตตารโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสา ทันทัลลัต ทัตทันละมานา อัตถังสุวเนกปิ ละวัฏเถละวัฏทเว เตสังมายาวิโนทาสังอาคู วัญจนิกาสทามายา กุเกนถุ เวเกนถุวิทูจะวิทุโตสหจันทโน กามะเสโถจะ กินุขันตุนิขันตุ จะปนาโท โอปมัญโยจะเทวสูโตจะ มาตลิจิตตเสโน จะคันทโพ นะโลราชาชโนสโพอาโคปัญจสิกโข เจวติภโร สุริยวัชสาเอเตจันเยจะราชาโน กันทพาสห ราชุพิโมทมานาอภิกะมุงภิกขุนังสมิติงวะนัง อัทาขูนภสานาคาเวสาลาอสหทัญจกา กัมพลัสสตลาอาคูปายาคาสห ญาติภิ ยามุนาตถรัฏฐาจะอาคูนาคายะสสิโน อราวโน มหานาโคโสปาคาสมิติงวะนัง เยนาคราเชสหสาหรันติ ทิพาทิชาปกิ วิสุตตจักขูเวหาสยาเตวนะมัชฌปัตตาจิตราสุปันนาอิติ เตสนามังอภยันตทานาคราชานะมาสีสุปันนโต เขมะมะกาสีพุทโธตัณหาตัณหาหิวาจาหิอุปวัฏหันยันตานาคาสุปันนาสรณมะกังสุพุทธัง ชิตา วชิระหัตเถนะ สุมันทังอสุราสิตา ภาตะโล วาสวัสเสเต อิทิมันโต ยายสิโน กาลกัญชามหิ มหาภิสมา อสุราธานเวขสา เวปจิตติสุจิตติจะปหาราโท นะมุจีสหสตัญจะปริปุตตานังสัพเพ เวโรจนามกา สันไนหันสันสันไนหิติตวาภลิงเสนัง ลาหุพัทธมุภะคะมุง สมโย ธานิ ภัททันเตภิกขุนังสมิติงวะนัง อาโปจะเทวาปะทวี จะเตโชวายโยตะคาขมุง วรุณาวารุณาเทวาโสโมจะ ยัสสาสหเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายัสสิโนทะเสเต ทัสสทากายาสัพเพ นาวัตตวันนิโนอิติมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสสิโนโมทมานา อภิกามุงภิกขุนังสมิติงวะนัง เวนทูจะเทวาสหลีจะอสมาจะทุเวยมา จันทัสสูปนิสาเทวาจันทมาโค ปุ ปุรักขันติสุริยสูปนิสาเทวาสุริยมาโค ปุรักขันตินักขิตานิปุริขันขิตปุรักขิตวาอาคู มันทะพลาหกาวะโสนัง วาสโวเสโตสักโก อาคะ ปุรินทโททะเสเตทะสัทธา กายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิติมันโตชุติมันโต วันนะวันโตยสสิโนโมทมานา อภิกามุงภิกขุนังสมิติงวะนัง อัฏฐาคูสหภูเทวาชละมัคคิสิขาลิวะ อาลิอาลิตกาจะโลชาจะอุมมา ปุพนิพาสิโน วรุณาสหธรรมาจะ อัจจุตาจะอเทชกา สุเลยรุจิลาอาคูอาโควสวะเนสิโน ทะเสเตทะสทากายาสัพเพ นานัตตวันนิโนอิติมันโตชุติมันโต วันนะวันโตยสสิโนโมทมานาอภิกมุงภิกขุนังสมิติงวะนัง สมานา มหาสมานา มานุสามานุสุตมา คิฏฐาปทูสิกา อาคูอาคูมโนปทูสิกา อัฏฐาคูหะระโยเทวาเยจะโลหิตวาสิโน ปะลาคามหาปะลาคาอาคูเทวายสัสสิโนทะเสเตทะสทา กายาสัพเพ มานัตตวันนิโน อิติมันโตชุติมันโตวัณณวันโต ยสัสสิโนโมทมานาอภิกะมุงภิกขุนังสมิติงวะนัง สุกากรุมหาอรุณาอาคู เวคะนสาสหโอทาตะขยหา ปาโมคาอาคูเทวาวิจักขณา สทามัตตา หาระคชา มิสกาจะยสสิโนธนะยังอาคาปชุนโนโยทิสา อภิวัสติ ทะเสเตสะทธากายาสัพเพนานัตตวันนิโน อิติมันโตชุติมันโตวัณณวันโตยสสิโนโมทมานาอภิกมุงภิกขุนังสมิติงวะนัง เขมิยาตุสิตายามา กัตถกาจะยสสิโน ลัมพิตกาลามเสฏฐาโชตินามาจะอาสาวา นิมมานรติโนอาคูอาถาคู ปรนิมมิตาทะเสเตทะสทากายาสัพเพ นานัตตวันนิโนอิติมันโตชุติมันโตวัณณวันโตยสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวะนัง สัทเถเตเทว นิกายาสัพเพนานัตตวันนิโน นามันวะเยเก อาคันชุง เยจันเย สถิสาสห <coughs> ปวุฒชาติ มัคขีลังโอคะตินนะมะนาสวังทักเขโม คะตะรังนาคัง จันทังวะอสิตาติตังสุพรมาปรัตมันโต จะปุตตาอิทธิมะโตสหสนังกุมารโร ติโสจะโสปาคะสมิติงวะนัง สหสพรัมมโลกานัง มหาพรหมา ภิติตติ อุปปัญโยชุติมันโต พิสมากาโย ยสัสสิโสทะเสทะทะ ทะเสตถะ อิสราอาโคปัจเจกวะสวันติโน เตสัญจะ มัชฌโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตจะสัพเพอภิกันเต สินเทเทเวสพระมะเกมระเสนา อภิกามิปัสสะกันสะ กัน กันนะหัสสะ มันทิยังเอถะ คันหัตถะพันทัตถะ ลาเคนะ พันธมุเทมัตถุโวสมันตาปาริวาเรถะมาโวมุนจิตถะ โกจินังอิติตัถะ มหาเสโน กันหเสนังอเปสยิสยิ ปะนินาตะละมหัจจะสลังกัตตวานะ เพวะละวังยะถาปวุสโก ปาวุสโกเมโขธนยันโต สวิชุโกตถาโสปัจจุทาวัตติสังกุโท อสยังวะเสตัญจะสัพพัง อภิญญายะ วะวะขิต ขิตวานะจักขุมาตะโตอมันตายิสัทธา สาวะเกสาสเนละเต มารเสนา อภิกันตาเตวิชานาถะภิกขโวเตจะ อาตปมะกะลุงสุตวาพุทธัสสะสาสนัง วีตะละเขหิ ปกามุงเนสัง โลมัมปิ อิชยุงสัพเพ วิชิตสังคามา พยาตีตา ยะสสิโน โมทันติสหภูเตหิ สากวาเตชะเนสุตาติ